ช่วง Yamaha Road to the World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha
ผมก็รู้สึก เป็นความท้าทายครับสำหรับผมในการลงแข่งขัน โมโตทรีครั้งแรกครับในรายการ MotoGP ครับ
ครั้งแรกบนเวทีระดับชิงแชมป์โลกรุ่น โมโตทรี ถือเป็นความท้าทายครั้งใหม่ของไอเดีย กฤตภัทร เขื่อนคำ และทีมงาน Yamaha Thailand Racing Team หลังได้สิทธิ์ Wild Card ในศึก โอ อาร์ Thailand Grand Prix สนามประเทศไทย นักบิดดาวรุ่งจากโครงการ Yamaha Road to the World Class ในสังกัด Yamaha Thailand Racing โบเอ รวมถึงทีมงาน เร่งทำงานกันอย่างหนักในการซ้อมทั้ง สาม รอบแรกในศึก โมโตทรี World Championship ครั้งแรกในชีวิต ทั้งการปรับตัวให้เข้ากับรถแข่ง และการยกระดับความเร็วในช่วงเข้าและออกโค้ง ก่อนที่นักบิดเจ้าของรถ โมโตทรี หมายเลข สามสิบสอง จะพยายามอย่างสุดตัว ทำเวลา qualify โดยการออกสตาร์ทจาก grid start ที่ ยี่สิบเก้า ด้วยเวลาต่อรอบ หนึ่งนาที สี่สิบหกจุดหนึ่งห้าแปด วินาที ในศึก โมโตทรี ครั้งแรกบนสนามบ้านเกิด
ครั้งนี้เราก็ได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากนักแข่งระดับหัวแถวของรุ่นโมโตทรีครับ แต่ว่าเราก็ยังต้องพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆครับ แตกต่างเรื่อง balance ต่างๆครับ เรื่องความเบาของรถครับ แล้วก็เรื่อง เรียกว่า protection ของรถต่างๆครับ แล้วก็เรื่องของยางที่เราไม่เคยขี่มาก่อนครับ แล้วก็เรื่องของ ความเร็วทางตรงครับที่เป็นรถที่เร็วมากขึ้นกว่ารถ อาร์ สาม ที่ผมเคยขี่มา
หลังประเดิม race ใน โมโตทรี ครั้งแรกในชีวิต ไอเดียกฤตภัทรเปิดเผยว่า นี่คือประสบการณ์ครั้งสำคัญ ในการต่อยอดจาก อาร์ สาม Blue Crew European Championship สู่การแข่งขันระดับ โมโตทรี ชิงแชมป์โลก
วันนี้ก็เป็นการแข่งขัน เรียกได้ว่า race แรกสำหรับผมในในการลงทำการแข่งขันในรุ่นโมโตทรีครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ ผมก็รู้สึกอย่างแรกก็คือก็คือว่าหนึ่งเลยนักแข่งที่มีความแข็งแกร่งมากครับในรุ่นโมโตทรี แล้วก็นักแข่ง ในรายการโมโตทรีก็มีข้อผิดพลาดน้อยมากครับ คือรายละเอียดทุกจุดจะไม่มีความผิดพลาดครับ ใน ที่ผมโดน long lap ครับ ตอนที่โดน long lap ก็คือเราได้หลุด track limit ครับไปสี่รอบ เราก็ทำให้เราเลยโดน long lap ครับ โดน long lap ไปหนึ่งรอบ แต่ว่าเราก็ไม่ย่อท้อครับ แล้วก็พยายามไล่ไล่ไล่ต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ เราก็จะเก็บข้อผิดพลาดจากวันนี้ครับ ไปพัฒนาตัวเองต่อไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ทั้งนี้หนึ่งในแรงผลักดันที่ทำให้นักบิดไทยก้าวไปสู่ระดับโลก PTT Lubricants คือแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ช่วยยกระดับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย รวมถึงเป็นผู้สนับสนุนทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team มาโดยตลอดในการส่งนักบิดไทยไปโลดแล่นในศึก Yamaha อาร์ สาม Blue Crew European Championship และต่อยอดโดยการร่วมผลักดันกฤตภัทรไปสู่ระดับ โมโตทรี ด้วยสิทธิ์ Wild Card
ในส่วนของ วงการมอเตอร์สปอร์ตในประเทศไทยก็ต้องบอกบอกว่า รายการแข่งขันในประเทศไทยเนี่ยจริงๆประเทศไทยเป็นหนึ่งในอันดับต้นๆของเอเชียนะครับเรามีการจัดการแข่งขันเนี่ยมามากกว่า ห้าสิบ ปีเรามีองค์การที่สนับสนุนในเรื่องของการแข่งขันรถจักรยานยนต์ของไทยเนี่ยเรามี เอฟ เอ็ม เอส ซี ที นะครับซึ่งเป็นสมาพันธ์การแข่งขันรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยซึ่งเป็นตัวแทนของ เอฟ ไอ เอ็ม เนี่ยเข้ามาทำหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมการสนับสนุนแต่ที่สำคัญนะครับภาครัฐเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการสนับสนุนกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตภาคเอกชนก็เข้ามามีส่วนสนับสนุน กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตทีมแข่งต่างๆทำให้กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตรายการการแข่งขันเนี่ยมีความสนุกมีความตื่นเต้นมีความเร้าใจมากขึ้นมีความน่าสนใจทำให้การแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ตโดยเฉพาะในเรื่องของรถจักรยานยนต์เนี่ยก็จะมีคนเข้ามาติดตามชมมากขึ้นเรื่อยๆครับ โอ อาร์ เนี่ยมีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการสนับสนุนนักแข่งไทยนะครับเราได้สนับสนุนน้องกิติพัฒน์เขื่อนคำนะครับหรือน้องไอเดียเนี่ยเข้าไปแข่งขันในระดับ World Series ก็คือรายการ อาร์ สาม Blue Crew European Championship นะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยน้องไอเดียก็ได้ทำผลงานได้เป็นอย่างดี ที่จะสามารถทำให้น้องไอเดียได้รับโอกาส ได้ wild card เข้ามาแข่งขันในซีรีส์ของ โมโตทรี ก็จะทำให้น้องไอเดียเนี่ยมีโอกาสได้สัมผัสในเรื่องของการแข่งขันรถจักรยานยนต์ในระดับโลกอย่าง โมโตทรี นะครับในรายการของ MotoGP ใน โอ อาร์ Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสาม นี้ใน Home Race ประเทศไทยครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะครับ แล้วก็แฟนๆชาว Yamaha ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็แฟนๆชาวมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ที่ส่งกำลังใจเชียร์ผมในวันนี้ครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับ บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์ครับ PTT Lubricants ครับ แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยครับ ที่มอบโอกาสดีๆให้กับผมได้ลงทำการแข่งขันในรุ่น โมโตทรี ในรายการ MotoGP ครับ ในสนามนี้ครับ ไทย จี พี ครับ